ถ้าฉันได้แกล้งเซลฟี่แล้วก็มันคงจะเป็นอะไรที่
สู้กอย
ถ่ายกับหนูจริงเหรอแล้วไม่หรอ
In five states, a strange virus is going around. So if you're not feeling well, go home, take care of yourself.
เอาล่ะแต่ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ
In five states, a strange virus is going around. So if you're not feeling well, go home, take care of yourself.
เอาล่ะคนต่อไปมาเลย ไวนะครับแต่เราจะมา
ถ่ายได้จริงไหมเนี่ย
คนเล่นเกมก่อนดีกว่า อ่ะตอนนี้เนี่ยใครอยากเล่นเกมกับการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมโซนของเรานะครับเดินเข้ามาเล่นได้เลยต่อแถวเข้ามาตรงนี้ได้เลยแล้วก็กับเกมออมเนโซนเกมนี้ทุกคนบัตรสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมโซนไปเลยหนึ่งใบทันทีว้าวเนี่ยเล่นได้ครับเชิญเลย
นี่จะเป็นนาทีแล้ว เดียวเหรอ นิ่งมาก ไม่อ่ะ
ย้อนกลับไปอีกรอบได้นะ ให้โยนปองครับให้โยนลูกปิงปองเท่านั้นเนี่ยเอาล่ะตอนนี้เนี่ยเชิญเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเกมกับเราเนี่ยเดินเข้ามาที่บูธของเราได้เลยตอนนี้นะครับเรานะครับมีลูกปิงปองหกลูกเนี่ยโยนไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าเข้าถังของเราครบทั้ง5ถังรับบัตรการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมโซนไปทันทีนะครับตอนนี้เดินเข้ามาต่อแถวได้เลยเล่นเกมด้วยนะแถมแจกบัตรสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์ก
สู้กันอย่างยาวนาน เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่ช่วงที่เข้าฉายเนี่ยดิฉันยุ่งมากแล้วไม่ได้ดูพอเอาแผ่นมาดูคุณเอ้ยน้ำตาไหลเสียดาย
เอามานี่ต้องดู
ใช่ในโรงภาพยนตร์นะคะ
ไหนเลยนะ
นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะคะ มาเป็นคู่มาเป็นคู่ค่ะนี่เลยเก็บอุปกรณ์หน่อย
โอ้หนักนะ
ไม่ไหม
ยากไหมชุดเนี่ยทำยาก
ชุดเนี่ยทำยากไหมคะทำเองใช่ไหมคะ
ฮะ
อะไรนะคะเดี๋ยวตอบกระซิบบอกก็ได้
ใช่ครับผมทำเอง เออ
แล้วพวก acting นี่นะคะฝึกกันนานไหมคะ
ก็ ครับ
อ๋อก็คือก็ต้องอิงมาจากในภาพยนตร์ด้วย
ใน ถูกต้องนะครับเพราะว่าจริงๆดูยากนะดูมิกุนะฮะจากเดทอัพไลท์นะครับกับโปรเจกต์ดีว่าขอเสียงปรบมือด้วย
นะคะก็ฝึกกัน ว้าว นี่ น่ารักอนนท์ได้เลยนะคะโยชิโนะกับมิกุค่ะ และนี่คือชารูบี้ค่ะ
เก็บอะไรไปด้วย
คอสเพลย์ของเรา
นะคะ
เดี๋ยวนะคนสูงนี่ผู้หญิงใช่ไหมคะ เลย
ด้นสดคือยังไง
นั่งเย็บกันบนเวทีเมื่อกี้เหรอคะหรือยังไงคะลูกคะ
ด้นสดหลังเวทีนี่เครื่องจักร
เวทีค่ะ ก็หนูก็สั่งตัดมาเลยอะ
สั่งตัดมาคือเป็นเพื่อนกันทั้งคู่กันอยู่แล้วเนาะ
สั่งตัดเลย ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
คือหน้าตาไม่กล้าแซวเหรอ
เขายิงไส้แตกนะคุณเป็นซอมบี้เลยนะ
อันนี้บุคลิกจริงๆคือ
นี่ ไง
ถ่ายวิดีโอ
อะไรอ่ะ
ช่องวิดีโอ เพื่อน วิดีโอ หลับไปแล้วเพื่อนเอ้ย ยังไม่รับใช่ไหม
อ๋อ
เขากำลังถ่ายอยู่ ใช่ถ่ายอยู่เป็น30 31วิแล้ว
วิดีโออยู่นี่ ไม่ขอบคุณค่ะ
สำคัญตัวผิดหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน มือเพื่อนมือไม่ใช่แล้วเพื่อนไม่ มึงเล่นอะไรเนี่ย
เหลือแห้งแล้วค่ะ ติดยัง พอแล้ว
ท้ายมันเอาไอ้นี่ เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายดิ
นานจังอ่ะ
สวัสดี งง
นายหมาฮั่นที่แล้วมาก็หมาฮั่นก็คือหมาฮั่น
เป็นใคร
แล้วมันเล่นพุงกูทำไม อาจจะเป็นหมาฮั่น
คนไทยเปล่า
ไม่รู้
เขาไม่พูดอะไรเลย
ยูไม่ได้
ทำอะไรเนี่ย นิ่งมาก
Who are you?
นี่ใครเนี่ย ทำวิดีโอ แล้วนี่ใครพี่
ต้องเปิดเผยหน้า ต้องให้เขาเปิดเผยหน้า
สรุปเป็นใคร
ไอ Deadpool ได้ข่าวจะมีหนังของตัวเองแล้วนี่
เขียนเวส ถึงภาพก็ขึ้นอยู่ด้านเลย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันนานจังวะ เฮ้ย